ไม่มีคำว่าหลวงคำว่าน้อยในฉากนี้ของไฟมารค่ะ นาทีนี้มีแต่รวมพลังกันกำจัดศัตรูคนเดียวกันนั่นก็คือสุภาวี เบื้องหน้าเห็นทั้งนุสบาปุณการและรัชนีศิระเลิศแท็กทีมกันทำร้ายฉัตรปริยฉัตรกะให้ถึงชีวิต แต่เบื้องหลังทั้งคู่บอกว่าโหดแบบนี้แค่ในละครก็พอนะคะ
ไม่ต้องห่วงนะ แกไม่ตายตรงนี้หรอก
เพราะฉันจัดที่ตายไว้ให้แล้ว
ส่วนสาวฉัตรก็ต้องยกนิ้วให้ในความอึดและสปิริตนักแสดงของเธอ แม้แต่นุสบายังสลัดความเกลียดชังในละคร เอ่ยปากว่าสงสารนักแสดงรุ่นน้อง น่าจะเป็นด้วยจังหวะนี้ ที่ฉัตรต้องแสดงท่าทางการเลื่อนครั้งแล้วครั้งเล่าก็ไม่สมจริงสักที พี่นุชแนะเทคนิคให้ฉัตรก็ยังกลัวๆกล้าๆสุดท้ายเป็นอย่างที่เห็นค่ะ
เมื่อกี้อะไรกระแทกอ่ะ กูเหรอ เนี่ย
ไม่ก็ตอนแรกนึกว่ามันมีผ้าอยู่ตรงนี้
ไอ้ขาเนี่ยเป็นหลัก แล้วฉันก็ลื่นไปอย่างนี้ปึ๊บลงไปอย่างนี้เลย เพราะมันจะหมด มันจะไม่เห็นแล้ว ก็ลงไปนั่งเลย
เป็นบัลเล่เลยค่ะ
มันก็ไม่เร็วไปเหรอ
ก็มันธรรมชาติมันก็ต้องลื่นเร็วอยู่แล้วแบบโหดร้ายมากเลยนะคะ ห้ามลอกเลียนแบบนะคะ เป็นพฤติกรรมที่ น่าเกลียดน่ากลัวมาก เมียหลวงลวงสังหารใช่ไหมคะคุณพี่ โดยที่เราก็จะราดสบู่เนี่ยไว้หน้าทางเข้า เราสองคนก็บุกเข้ามา
จับยัดเข้าไปในซาวน่า
ลากกัน จับเข้าไปในซาวน่าซึ่งตั้งองศาไว้ที่
100 องศา
น้ำเดือดปุดๆทีเดียว
เรื่องนี้เล่นจริง เจ็บจริงค่ะ ยอมลงทุนนะคะ <laughs> ฉัดลื่นเองจริง ๆ ค่ะ ก็คือเราก็เกาะไว้ไม่อยู่ด้วยแหละ มันก็เลยลื่นไปจริงๆ เริ่มเบลอแล้วค่ะ เมื่อกี้ล้มแล้วก็หัวฟาดไปหลายรอบมาก รอติดตามชมดูค่ะว่าสุภาวีจะลื่นล้มสภาพไหนและเป็นยังไงค่ะ